เอาละครับปล่อยตัวยกที่สี่ครับตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบสองต่อหนึ่งครับฝ่ายน้ำเงินพลิกเสิร์ฟมาได้เปรียบบ้างครับผม เอาเดินต่อยกการทอง เอาฝ่ายแดงเจ้าสายฟ้าว่าไงครับตีเข้าไปเอาละครับจะพลิกไปพลิกมาอีกสักรอบหรือเปล่าลุ้นกันครับผม เป็นไปได้มาครับมวยไทย เอาครับเจ้าการทองเดิน สั่งแดงเดินแล้วครับสั่งแดง เอาแล้วครับแลกเข่ากันแล้วตอนนี้ นี่โอ้โอ้มึงที่กู้ที่ตอนนี้เอาเข้าไป เอาแล้วฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบเดินโอ้โหโดนศอกแล้วโอ้ย โอ้โหโดนศอกซ้ายศอกขวาแล้วฝ่ายน้ำเงินฝ่ายหน้าก็ตีเอาแล้วครับตีเอาครับตีเอาไหวหรือเปล่าตีโอ้ยทำท่าจะถอดหัวกันโอ้ย ตีโอ้ยเอาแล้วครับเจ้าสายฟ้าตีเอาแลกกันแล้ว เอาครับเจียวจ้าอีกรอบครับผม อย่าถอยเลยอย่าถอยมากศอกทัดมาลาเข้าไปยุบหรือเปล่าฝ่ายน้ำเงินยุบไปนานฟันศอกขวาเข้าไปโอ้ยเอาครับไปหน้าไว้ เอ้ยแลกกันแล้วตอนนี้แลกกันแล้วโอ้ เอาครับ ต่อยขวาลำตัวโอ้ยเตะซ้ายลำตัว เอาครับ อีอ๋อแล้ว สนุกครับยกนี้ครับฝ่ายน้ำเงิน เอาห้ารองห้ารองตัวนี้ โอ้ยแข้งซ้ายดีนะ โอ้ยฝ่ายลำตัวแลกกันตัวนี้ตี เอาไปยัดหัวฝ่ายน้ำเงิน เอาครับเหลือหนึ่งนาทีสิบนาทียกที่สี่ครับเอาก็เดินแล้วเจ้าการทอง สายฟ้าเตะขวาไม่โดนครับเอ้ยโอ้ เอาครับขึ้นครับขึ้นไป เอา เอาถอยแล้วแกก็ฝ่ายแดงเอาเดินบ้างก็ฝ่ายแดงได้ เอาครับเหลือสี่สิบวินาที เอาแล้วตอนนี้ฝ่ายน้ำมันเดินเข้าหาเจ้าการทอง เอาฝ่ายน้ำมันได้เปรียบลุยแรงครับฝ่ายน้ำมันเหลืออีกยี่สิบวินาที เอาครับตอนนี้เหลืออีกสิบวินาทีฝ่ายน้ำมันก็ได้เปรียบหลายช่วงตัวครับตอนนี้ หมดยกที่สี่ เอาครับปล่อยตัวยกเอาเอาเอา เอาครับน้ำเงินเมากันเอาเอา เอาครับเจ้าสายฟ้าลุยครับโอ้ยเจ้าเจียวจ้าวเจียวจ้าวเลยมาดิ เอาครับ ต่อยขวาตัวโอ้ซ้ายซ้าย นี่ นี่เอาเจียวจ้าวตอนนี้เอาแล้วครับ ครับเอาครับน้ำเงินต่อห้าเอาห้าลงห้าลงเอาแล้วครับต่อยขวาตัวโอ้ยช็อตหรือเปล่า สายฟ้าฟันศอก แทงขวาแทงขวา เอาครับนี่เอาครับแลกกันมาแล้วนี่นี่ โอ้ดอกนี้สวยครับฝ่ายน้ำเงิน เอาครับเจียวเจ้าดังลั่นมาแล้วตอนนี้ครับ โอ้นั่นมานี่ก็เอาเอาเอาเบาไปเบาไปฝ่ายน้ำเงิน เอาครับ ต้นต่อย นี่ เอาแล้วคึกเลยจะสายฟ้าฝ่ายแดง เอาแล้วครับ เหลือแปดหนึ่งแล้วมาแดงเดินเจ้าสายฟ้าต่อยมาโอ้ยยุบหรือเปล่าฝ่ายน้ำเงิน เดินเข้าไปต่อยซ้ายต่อยซ้ายเอาแล้วเดินเอาแล้วเจ้าสายฟ้าลุย ลงลงฝ่ายแดงลุยครับเจ้าเหลืออีกสองนาทีครึ่งครับเหลือนาทีครึ่ง ต่อยลำตัวโอ้ยโอ้ย เอาเลยครับเจ้าสายฟ้าสายฟ้าฟาดโอ้ย เอาเลยครับมันสนุกกันตอนนี้ ครับมองนาฬิกาฝ่ายน้ำเงิน เอาครับเอาเลยครับ โอ้รับตัวอีกครับตอนนี้ยัดตี ครับราคาอยู่ฝ่ายน้ำเงินแล้วตอนนี้อ่าแล้วเหลืออีกหนึ่งนาที เดินครับเดินลุยแล้วฝ่ายแดงวิ่งเข้าหาเลยครับโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนอีกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาใจเบาเบาโอ้โดนอีก ตุ้ยยังไงดีไหม เอาครับเหลือห้าสิบวินาที เอาแล้วสนุกแล้วฝ่ายโอ้ยโอ้ยแล้วตัวอีกอยู่โอ้ยโอ้ยเบาไปเบาไปมาด้วยต่อยซ้ายต่อยมา ต่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาเร็ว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  เอาเลยครับยอดไม่รอดไหวไม่ไหวนะมันไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวเอาแรงแล้ว เอาเลยตอนนี้เอา โอ้ยมาเริ่มตัวโอ้ย เอาเลยครับไม่รู้ใครเป็นใครมันบ้างกันโอ้ดูเอาเลยครับ เดินเดินลุยไปเลย ฝ่ายน้ำมันเปรียบห้ายกไม่น่าจะผ่านนะครับดูแล้ว หมดยกสุดท้าย เอาละครับเราผลการคะแนนครับ ลุ้นกันครับผม น้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับผมมาเจ้าการทอง โอเคนะเจ้าการทอง เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปเมื่อครบห้ายกนะครับผมสวัสดีครับ